สวัสดีจ้า ทำไมไดนาตี้ถึงขายกระเบื้องได้ถูกกว่าเจ้าอื่นจ๊ะ
เดี๋ยวพาไปชมค่ะ เพราะเราเป็นผู้ผลิตกระเบื้องเองในไทยโดยตรงจ้ะ
จริงเหรอจ๊ะ
จริงจ้ะ
และหนูจะไปหาซื้อกระเบื้องไดนาตี้ที่ไหนได้จ๊ะเนี่ย
มีกว่า 200 สาขาทั่วประเทศเลยจ้ะหนู
โอ้โห ไดนาตี้เขาทั้งผลิตเองขายเอง ลูกค้าก็ต้องได้กระเบื้องที่ดีสิจ๊ะ
ใช่จ้ะไดนาตี้ของเรามีการจัดการต้นทุนที่ดี สามารถควบคุม budget ให้ลูกค้า อีกทั้งมีลวดลายกว่าพันรายการทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะคะ
ว้าว
น้องบูมเชื่อไหมคะว่าไดนาตี้ของเรามีกำลังผลิตกระเบื้องทั้งหมด 82 ล้านตารางเมตรต่อปี จึงทำให้มีกระเบื้องพร้อมส่งตลอดต่อเนื่อง
หุยจริงเหรอคะ
จริงจ้า น้องบูมรู้ไหมจ๊ะไดนาตี้ไทยท็อปของเรามีบริการฟรีนะคะ วัดพื้นที่ฟรี แนะนำการใช้ปริมาณ บริการส่งฟรีถึงที่ แนะนำผู้รับเหมาให้ฟรีอีกด้วยจ้า
โอ้โห
น้องบูมรู้ไหมจ๊ะว่าไดนาตี้ของเรายังจัดจำหน่ายอุปกรณ์กระเบื้องแบบครบครัน มีทั้งที่จับกระเบื้อง คลิป ลิ่ม ยาแนว อีกทั้งปูนกาว จัด